ค่ะ เรื่องต่อไปเราจะมาเรียนเรื่อง Multimedia Element ก็คือการแทรกเสียงและแทรกวิดีโอลงในสไลด์นะคะ ลำดับแรกเราจะมาดูการบันทึกเสียงนะคะ เราจะบันทึกเสียงอย่างไรในสไลด์ PowerPoint วิธีการก็คือเราไปที่ แท็บ Ribbon แล้วก็กดที่เมนู Insert นะคะ Insert เสร็จเราไปกดที่เมนู Audio จากนั้นกดที่ Record Audio มันก็จะขึ้น Dialog Box Record Sound นะคะ จากนั้นก็จะมี ช่อง Name ก็คือช่องที่ใส่ชื่อไฟล์ของเรา แล้วแต่เราว่าเราจะตั้งชื่อไฟล์อะไรนะคะ ให้สื่อความหมาย แล้วก็จะมี ปุ่มกด Play ปุ่มเล่น ปุ่มหยุด แล้วก็ปุ่มบันทึกเสียงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะบันทึกเสียงเราก็กดที่ปุ่ม Record จากนั้นเราก็พูดบันทึกเสียง อันนี้เป็น total sound length ก็คือเวลาที่เดินความยาวของเสียงที่เราบันทึกนะคะ หลังจากนั้นเราบันทึกเสร็จเราก็กดปุ่มโอเค เราก็สังเกตเห็นว่าก็จะเห็นเป็นรูปลำโพงนะคะ อันนี้เป็นรูปลำโพง หลังจากที่เราบันทึกเสร็จแล้วจะขึ้นเป็นรูปลำโพงนะคะ โอเค เรื่องต่อไป เราจะมาแทรกเสียงเพลงลงในสไลด์ เหมือนเดิมนะคะ ไปที่แท็บ Insert จากนั้นไปที่แท็บ Audio แล้วก็กดที่ Audio on my PC นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกไฟล์เสียงที่เราต้องการ Insert ลงในสไลด์ของเรา สมมุติเราเลือก เสียงนี้หรือว่าเพลงนี้ลงในสไลด์นะคะ จากนั้นเราก็คลิกเลือก จากนั้นเราก็กดปุ่ม Insert สังเกตเห็นว่า ไฟล์เสียงที่เรา Insert ก็จะขึ้นมาในรูปแบบของรูปลำโพง ลองเล่นดูนะคะ โอเคนะคะ นอกจากที่เราแทรกไฟล์เสียงแล้ว เราสามารถที่จะ กำหนดรูปแบบในการ เล่นเสียงของเราก็จะมี เราก็กดที่ปุ่มลำโพง มันก็จะขึ้นแท็บ Playback ก็คือ เป็นแท็บที่เราสามารถที่จะกำหนดรูปแบบของเสียงว่าจะให้เสียงที่เรา insert เข้าไปเป็นยังไง เช่น Trim Audio ก็คือเป็นการตัดเสียงในสไลด์ แล้วก็มี Fade In มี Fade Out นะคะ แล้วก็มี Volume ก็คือเสียง ระดับเสียง แล้วก็ มี Start ก็คือเราจะให้ Start ที่ ที่ตรงไหนสมมุติ on click พอเราคลิกปุ๊บ เสียงก็จะขึ้นมาหรือว่าเราจะ automatic ก็คือเมื่อเราเปิดสไลด์ขึ้นเสียงก็จะมาโดยอัตโนมัติค่ะ เราก็สามารถกำหนดรูปแบบหรือว่าตั้งค่าเสียงของเราได้จากแท็บเครื่องมือ ที่โชว์อยู่นะคะ ต่อไป เราจะมาทำการแทรก วิดีโอ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราไปที่ปุ่ม Insert หลังจากนั้นเราไปที่ปุ่มวิดีโอ มันจะมี 2 ปุ่ม ออนไลน์วิดีโอก็คือเลือกวิดีโอออนไลน์จากเว็บไซต์ หรือว่าเลือกวิดีโอจากในเครื่องของเราที่มีอยู่แล้ว เราเลือกจากเครื่องของเราที่มีอยู่แล้วนะคะ เราก็ไปเลือกไฟล์ในที่เราเก็บว่าเราจะใส่วิดีโอตัวไหนเข้าไปนะคะ สมมติเราใส่วิดีโอตัวนี้ รอสักครู่ มันก็จะขึ้นวิดีโอขึ้นมานะคะ เราก็ ลองกดเล่นดู เป็นที่เรียบร้อยนะคะ วิธีการแทรกไฟล์วิดีโอ ซึ่งไฟล์วิดีโอก็จะมี เราก็สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้เหมือนไฟล์เสียงที่เราตั้งค่าเมื่อกี้นะคะ มีการตัดวิดีโอ มีการเพิ่มเสียง มีการ fade in fade out มีการ start on click หรือว่าให้มันเล่นอัตโนมัติ ให้ loop ให้เล่นต่อไป ต่อไปเรื่อยๆ มีการตั้งค่าหลากหลายนะคะ เราสามารถที่จะกำหนดค่าเองได้นะคะ โอเค สำหรับ วิดีโอนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะคะ วิธีการแทรกเสียง แทรกวิดีโอลงในสไลด์ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ